คอยจับตาดูเขาไว้ สัตว์เลี้ยงของฉัน
ก่อนที่งานศพของดาเรนแชนจะถูกจัดขึ้น เขาเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่หัวดีเรียนเก่ง มีพ่อแม่วางอนาคตไว้ แต่ติดปัญหาอยู่นิดเดียวตรงที่ ดาเรนมีเพื่อนสนิทไร้อนาคตอยู่คนหนึ่งชื่อสตีฟ แม้จะสนิทกันแต่ทั้งสองนิสัยต่างกันมาก สตีฟเป็นพวกเกเร ชอบโดดเรียน แล้วมักจะชวนดาเรนออกนอกลู่นอกทางอยู่บ่อยๆ จนวันหนึ่งถูกครูจับได้ เมื่อพ่อแม่ของดาเรนรู้ก็สั่งให้เขาเลิกคบกับสตีฟซะ ส่วนสตีฟก็รู้ว่าพ่อแม่ของดาเรนไม่ชอบเขา ในวันหนึ่งขณะทั้งสองกำลังยืนเถียงกันอยู่ ก็มีรถทรงแปลกหลอนๆขับผ่านมาทางพวกเขา และโยนใบปลิวของคณะตัวประหลาดที่กำลังทัวร์งานแสดงอยู่ในเมืองนี้ให้ ก็เหมือนทุกครั้งที่สตีฟชวนดาเรนไปในทางเสื่อม แม้จะปฏิเสธ แต่ดาเรนก็อยากไปอยู่ดี ในคืนนั้นหลังจากพ่อแม่หลับเขาแอบออกจากบ้าน แล้วไปยังจุดหมายพร้อมกับสตีฟเพื่อดูการแสดงคณะตัวประหลาด เมื่อไปถึงสตีฟจ่ายค่าตั๋วก่อนจะถูกตัวอะไรบางอย่างคล้ายคนแคระกัดเข้าแล้วก็วิ่งหายไป เมื่อเข้าสู่สถานที่จัดแสดง พวกเขาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงที่ถามว่าพวกนายอายุ ยี่สิบเอ็ด หรือยัง เขาย้ำให้ทั้งสองตอบว่าใช่ เมื่อการแสดงเริ่มขึ้น พิธีกรเปิดโชว์ด้วยมนุษย์หมาป่า มันกระโดดเข้าไปกัดนักแสดงหญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชม เธองอกแขนขึ้นใหม่ได้ ตามด้วยโชว์มนุษย์งูเอฟล่า ก่อนจะถึงโชว์ของมาดามทุสกา เธอร้องขอผู้ชมว่ามีใครอยากมาร่วมการแสดงกับเธอไหม ทุสกาเตะตาเข้ากับดาเรนและเชิญเขาขึ้นมาบนเวที ขณะเธอสัมผัสไปที่ใบหน้าของดาเรน หนวดเคราของหญิงสาวก็เริ่มยาวขึ้น แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับทุสกา เธอเห็นนิมิตประหลาดจากตัวดาเรน อนาคตอันมืดมนของเขาที่จะนำพาหายนะมาสู่พวกตัวประหลาด และโชว์สุดท้ายในค่ำคืนนี้ โชว์ของแคปลี่กับมาดามออกตา ชายท่าทางตลกที่ออกมาพร้อมกับแมงมุมพิษ มันเคลื่อนไหวตามเสียงดนตรีที่แคปลี่บรรเลง ซึ่งขณะดูการแสดงดาเรนก็หลงไหลในแมงมุมตัวนี้มากๆ อันที่จริงเขาคลั่งไคล้เรื่องของอสุรกายแปดขาอยู่แล้ว เมื่อมันกระโดดขึ้นมาบนตัก ดาเรนไม่กลัวสักนิด เขาจ้องตามมาดามออกตาและหลงไหลในตัวมัน ก่อนที่แคปลี่จะดึงนางแมงมุมกลับไป ส่วนสตีฟก็เพ่งแคปลี่ตามไม่กระพริบ และกระซิบข้างหูดาเรนว่าชายคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นแวมไพร์ ชื่อวอนออสเตน ที่สตีฟรู้เป็นเพราะเขาหมกมุ่นเรื่องแวมไพร์ และเคยอ่านเจอแวมไพร์ตัวนี้จากในหนังสือ ยังไม่ทันที่โชว์ของแคปลี่จะจบ ตำรวจที่นำโดยครูเคอร์ซี่ ครูที่โรงเรียนของสตีฟและดาเรน ที่ไปแจ้งความว่ามีคณะตัวประหลาดมาจัดแสดงในแถบเมืองนี้ ผู้ชมในงานต่างแตกตื่น สองเพื่อนซี้ต้องแยกกันหนี นั่นจึงทำให้ดาเรนลงเข้าไปในส่วนของห้องพักนักแสดง นั่นก็คือห้องของแคปลี่และออกตา ในนั้นมีโลงศพใบใหญ่ตั้งตระหง่าน ตรงข้ามกับกรงขังมาดามออกตา ดาเรนหลงไหลนางแมงมุมมากถึงขั้นขโมยมัน แต่เขาออกจากห้องไม่ได้เพราะแคปลี่กลับมาพอดี พอต้องหาที่ซ่อน ดาเรนจึงบังเอิญไปได้ยินบทสนทนาของแคปลี่กับเพื่อนที่ชื่อกาฟเนอร์ สรุปแล้วพวกเขาเป็นแวมไพร์จริงๆ เหมือนกับที่สตีฟบอก กาฟเนอร์พูดถึงศัตรูที่เป็นพวกแวมไพร์ด้วยกัน กลุ่มแวมพานิสที่ออกล่าแวมไพร์ด้วยกันเอง และเหยื่อรายล่าสุดคือวินเซนต์เพื่อนของพวกเขา สังคมแวมไพร์มีชนชั้นดำรงอยู่มานานมีสภาแวมไพร์ด้วย แต่หลังจากกลุ่มแวมพานิสก่อตั้งขึ้น สภาแวมไพร์ก็เสื่อมอำนาจลงจัดการปัญหาไม่ได้ แวมไพร์ส่วนที่อยากอยู่ร่วมกับมนุษย์แบบไม่เปิดเผยตัว อย่างกราฟเนอร์และแคปลี่จึงต้องคอยหลบซ่อน ไหนจะพันธมิตรของศัตรูบุรุษลึกลับชื่อมิสเตอร์ไทนี่ที่แอบเข้าไปในห้องสมุดของสภา จนไปค้นเจอตำราวิญญาณที่เขียนคำทำนาย ถึงศึกล้างเผ่าพันธุ์ตัวประหลาด ไม่มีผู้ใดจะต่อกรกับศัตรูได้ เหลือผู้ที่ต่อต้านอีกไม่มาก หนึ่งในนั้นก็คือแคปลี่กับกราฟเนอร์ การสนทนาจบลงเพียงเท่านี้ พอสตีฟบุกเข้ามาในห้อง เพราะความคลั่งไคล้ในแวมไพร์เขาก็เลยขอร้องให้แคปลี่เปลี่ยนเขาเป็นผีดูดเลือด แม้ภายนอกสตีฟจะเป็นเด็กเกเรแข็งกร้าว แต่ภายในเขาเป็นเพียงแค่เด็กที่เปราะบางผ่านครอบครัวแสนระทมทุกข์ แม่ขี้เมากับพ่อที่ทอดทิ้ง เขาไม่สนใจว่าจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งใด ขอเพียงแค่ได้กลายเป็นผีดิบ แต่แคปลี่ปฏิเสธ มีกฎหนึ่งข้อว่าเด็กจะเป็นแวมไพร์ไม่ได้ และเมื่อลองลิ้มรสเลือดของสตีฟ แคปลี่ทำนายได้เลยว่าเขาไม่ใช่คนดี สตีฟโกรธแคปลี่มากที่ปฏิเสธ แถมยังว่าเขาเป็นพวกเหลือขอ เขาสัญญาต่อหน้าแวมไพร์ทั้งสองเลยว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องกลับมาแก้แค้นแคปลี่ เมื่อกาฟเนอร์ได้ยินแบบนั้นและเห็นว่าเพื่อนกำลังโกรธ เขาก็เลยรีบไล่สตีฟออกไป ก่อนจะกล่าวอำลาแคปลี่ ส่วนดาเรนที่เซ่อซ่าทำเสียงดังจนแคปลี่รู้ตัว เขารีบพาออกต้าหนีก่อนจะได้รับความช่วยเหลือจากบุรุษลึกลับที่เรียกเขาขึ้นรถ ชายร่างอ้วนแนะนำว่าตนชื่อมิสเตอร์ไทนี่และพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณมนุษย์ ซึ่งดาเรนไม่เข้าใจเลยสักนิด ไทนี่ตัดผมของดาเรนไปกระจุกหนึ่ง เพื่อจะทดสอบว่าเขาเป็นฝ่ายดีหรือชั่วร้าย ก่อนจะพาส่งกลับบ้าน ไทนี่กล่าวทิ้งท้าย ว่าคงจะได้พบกันเร็วๆนี้ ในเช้าวันต่อมาดาเรนก็ไปโรงเรียนตามปกติ แถมยังพามาดามออกต้าไปด้วย ในตอนนั้นสตีฟก็เข้ามาทักทายพอดี และสังเกตเห็นท่าทางลับๆล่อๆของดาเรน เขาก็เลยลองไปเปิดล็อกเกอร์ดู แล้วก็พบกับออกต้า สตีฟวีนใส่เพื่อนว่ากล้าดียังไงถึงไปขโมยของแวมไพร์ เขาถามต่อว่านายเข้าไปในห้องของแคปลี่ตอนไหน ดาเรนไม่อ้อมค้อมตอบกลับว่าเขาได้ยินทั้งหมดที่สตีฟพูดเรื่องที่อยากจะเป็นแวมไพร์ สตีฟจึงตอบสวนกลับว่านายคงไม่มีทางเข้าใจก่อนจะคว้ากรงออกต้าเข้ามาดูใกล้ๆ แต่เพราะเสียงกริ่งทำให้เขาตกใจทำกรงหลุดมือจนมาดามออกต้าหนีออกมาได้ทั้งสองวิ่งไล่ตามมันแต่สตีฟดูท่าเขาจะรุนแรงกับออกต้าไปหน่อยจนถูกนางแมงมุมกัดสวนก่อนที่มันจะหนีไปเขาถูกส่งโรงพยาบาลทันทีอาการของสตีฟไม่สู้ดีนักน่าจะไม่รอดคืนนี้ ส่วนดาเรนก็ย้อนกลับไปที่โรงละครจนได้พบกับแวมไพร์แคปลี่อีกครั้งดาเรนกล่าวขอโทษเรื่องที่เขาขโมยของและขอยาถอนพิษจากแวมไพร์แม้จะอยากลงโทษหัวขโมยแต่เพราะเหตุการณ์ที่มิสเตอร์ไทนี่ให้ความสนใจในตัวดาเรนเป็นพิเศษเด็กคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆแคปลี่ต้องดึงดาเรนเข้ามาเป็นพวกให้ได้ เขาก็เลยยื่นข้อเสนอถ้าหากดาเรนยอมมาเป็นทาสรับใช้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นครึ่งแวมไพร์เขาก็จะมอบยาถอนพิษเป็นของแลกเปลี่ยน ดาเรนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบตกลงแต่ก่อนที่แคปลี่จะมอบชีวิตใหม่ให้กับหนุ่มน้อยเขาต้องทดสอบเลือดของดาเรนก่อนเพียงหยดเดียวก็ทำให้แคปลี่ตัดสินใจได้ไม่ยากว่าดาเรนเลวร้ายหรือไม่ มันไม่เหมือนกับที่ดาเรนเคยได้ฟังตามเรื่องเล่าว่าแวมไพร์กัดคอแล้วจะกลายเป็นผีดิบ แคปลี่เพียงแค่เอาปลายนิ้วประกบกับเขาแล้วก็แลกเปลี่ยนเลือด เพียงเท่านี้ดาเรนก็กลายเป็นครึ่งแวมไพร์ และตามสัญญาแคปลี่ก็ถอนพิษให้กับสตีฟแต่แทนที่ดาเรนจะไปกับเขาหนุ่มน้อยก็เลือกที่จะหักหลังแคปลี่แทนแวมไพร์เอ่ยเตือนดาเรนว่าจงระวังไว้ในวันที่กระหายอย่าได้ลงมือกับครอบครัว ในเช้าวันต่อมาสตีฟหายจากอาการโคม่าส่วนดาเรนก็ทำตัวเหมือนปกติแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขามีพละกำลังผิดมนุษย์เวลาหิวเขาก็จะกินแต่เนื้อดิบจนลามไปถึงมองน้องสาวตัวเองเป็นอาหาร มันเป็นเหมือนดั่งคำเตือนของแวมไพร์ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้แคปลี่กลับมาทวงสัญญาและชี้ทางให้ดาเรนพ้นจากปัญหานั่นก็คือเขาจะต้องตายไปจากชีวิตมนุษย์ทิ้งครอบครัวและคนรู้จักไป มันคือหนทางเดียวและสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปมากกว่าเดิม ดาเรนต้องแกล้งตายแคปลี่จัดฉากให้เขาร่วงจากหลังคาคอหักขณะที่พิธีศพถูกจัดขึ้นสตีฟก็เข้ามาดูศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะพบกับรอยแผลที่อยู่ตรงปลายนิ้ว พอสตีฟชอบเรื่องแวมไพร์มากก็เลยทำให้เขาจับไตแผนของแคปลี่ออก ดาเรนไม่ได้ตายแต่เปลี่ยนตัวเองให้เป็นแวมไพร์ สตีฟรู้สึกว่าถูกเพื่อนที่รักที่สุดหักหลัง เขารีบเดินออกจากงานและคายหมากฝรั่งทิ้งซึ่งในตอนนั้นมิสเตอร์ไทนี่ก็เก็บมันไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะหน่วยรหัสพันธุกรรมนี้สามารถทำนายได้ว่าสตีฟจะชั่วถึงแก่นแค่ไหนผลของมันนั้นถูกใจไทนี่ตามคาด ขณะสตีฟยืนอยู่บนดาดฟ้าเขาก็ได้พบกับชายปริศนาที่แนะนำว่าตนชื่อมิสเตอร์ไทนี่ ไทนี่รู้ถึงปมในใจของสตีฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องที่อยากเป็นแวมไพร์หรือถูกเพื่อนเพียงคนเดียวหักหลัง ไทนี่จะมอบชีวิตที่สตีฟต้องการหากเขายอมก้มหัวรับใช้ แน่นอนสตีฟไม่ลังเลที่จะตอบตกลง ตกกลางคืนหลังจากศพของดาเรนถูกฝังแคปลี่ก็ไปขุดเขาขึ้นมาแต่ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นเมื่อเมอราฟหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแวมไพร์นิดมือขวาของไทนี่เข้ามาขัดขวางหมายชิงตัวดาเรนกว่าที่แคปลี่จะสลัดเมอราฟให้พ้นทางก็แทบเอาตัวไม่รอด มีเพียงสถานที่เดียวที่จะคุ้มภัยให้กับดาเรนได้นั่นก็คือคณะตัวประหลาดแต่คุณทอลหัวหน้าคณะก็ต้องวางตัวเป็นกลางไม่อยากเข้าไปขัดขวางความขัดแย้งระหว่างพวกแวมไพร์ แคปลี่ต้องขอร้องทอลอยู่นานจนกว่าเขาจะตอบตกลงณที่นั่นดาเรนได้พบกับตัวประหลาดที่ไม่เหมือนตัวประหลาดสักเท่าไหร่เธอชื่อรีเบคก้า ทั้งสองไปแอบฟังบทสนทนาระหว่างทอและแคปลี่จนถูกทอจับได้เขาก็เลยให้ดาเรนไปพักอยู่กับเอฟรามนุษย์งู เพราะคำพูดของดาเรนที่ว่าเขารู้สึกขนลุกเมื่ออยู่ในคณะตัวประหลาดรีเบคก้าก็เลยให้ฮาแคท ที่จะว่าคนก็ไม่ใช่ปีศาจก็ไม่เชิงไปส่งเขาแทนฮาแคทมีนิสัยประหลาดชอบกัดมือแล้วพยายามหลอกล่อกัดดาเรนหลายครั้งจนทุสกาต้องออกมาห้าม เหมือนกับครั้งก่อนที่ได้พบกับดาเรนทุสกาเห็นนิมิตเอ่ยคำทำนายอนาคตว่าความตายการไถ่บาปสิ้นหวังหายนะชัยชนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดาเรนไม่เข้าใจ เมื่ออยู่ในคณะตัวประหลาดดาเรนต้องทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอยเลี้ยงมนุษย์หมาป่าหาอาหารให้คนแคระและก็ยังเป็นคนรับใช้ของแคปลี่ด้วยเพราะเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ทำให้ดาเรนอยู่ใต้แสงอาทิตย์ได้เขาก็มักจะออกไปฝึกใช้พลังแวมไพร์จนกระทั่งในคืนหนึ่งมิสเตอร์ไทนี่ก็มาเยือนคณะตัวประหลาด พวกคนแคระที่ปกติไม่เป็นมิตรกับใครเลยกลับวิ่งกรูกันเข้าไปประทับจูบลงหลังมือของไทนี่ พวกมันแทบจะบูชาเขาด้วยซ้ำแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสิ่งที่สำคัญที่เขามาในวันนี้ก็คือดาเรนเขาต้องการพาตัวลูกครึ่งแวมไพร์กลับไปแต่ทอกับแคปลี่ไม่ยอม แม้มิสเตอร์ไทนี่จะไม่พยายามชิงตัวดาเรนในตอนนั้นแต่ก่อนจะไปเขาได้กำชับกับพวกคนแคระที่เป็นลูกสมุนว่าให้คอยจับตาดูดาเรนอย่าได้ขาด ในวันต่อมาขณะที่ดาเรนทำงานตามปกติพวกคนแคระก็คอยตามเขาอยู่ตลอดจนดาเรนรู้สึกได้ต้องหนีมาอยู่กับรีเบคก้า เมื่อมีโอกาสเขาก็เลยถามเธอว่าความประหลาดของเธออยู่ตรงไหน รีเบคก้าตอบกลับว่าเธอเป็นมนุษย์วานรถึงภายนอกจะเป็นคนแต่จริงๆแล้วเธอมีหางที่เก็บซ่อนไว้ แม้จะมาอยู่คณะตัวประหลาดได้ไม่นานแต่คนที่คอยพูดคุยกับดาเรนอยู่บ่อยๆนั่นก็คือรีเบคก้า ดาเรนเริ่มรู้สึกชอบเธอ หลังจากการปรากฏตัวของมิสเตอร์ไทนี่แคปลี่ก็เริ่มฝึกให้ดาเรนเอาตัวรอดเขาต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้แคปลี่ฝึกให้ดาเรนต่อสู้อาวุธหนึ่งชิ้นของแวมไพร์ที่สำคัญนั่นก็คือกรงเล็บถ้าใช้ถูกมันจะมีกำลังมากพอช่วยดาเรนได้ แต่ติดปัญหาอยู่อีกข้อหนึ่งเขาอ่อนแอมากเกินไป ตั้งแต่ดาเรนกลายเป็นครึ่งแวมไพร์เขาไม่เคยดื่มเลือดเลยสักหยดแคปลี่ต้องสอนให้เขาล่าโดยที่ไม่ต้องทำลายชีวิตใคร เพียงสะกดจิตเหยื่อเจาะช่องเปิดที่หัวไหล่เล็กน้อยก่อนดื่มกินแล้วจากไป แคปลี่กับเพื่อนอีกสองคนคิดวิธีนี้ขึ้นมา แต่นั่นก็ทำให้เกิดความขัดแย้งในกลุ่มแวมไพร์ เพราะเมื่อมนุษย์ไม่ตาย พวกเขาก็เริ่มรู้การมีตัวตนของผีดิบ จากเหยื่อก็กลายเป็นผู้ล่า ส่วนดาเรนหลังจากเรียนทฤษฎีเสร็จก็ถึงภาคปฏิบัติ ซึ่งเขาก็ไม่กล้าที่จะกินอาหาร แคปลี่กล่าวเตือนดาเรน ถ้าหากเขาไม่ยอมดื่ม เขาจะต้องตาย มันเป็นกฎของธรรมชาติ ส่วนสตีฟหลังจากเข้ากลุ่มแวมไพนิสเขาถูกเปลี่ยนให้เป็นผีดิบ เหยื่อรายแรกของเขานั่นก็คือครูของตัวเอง สตีฟบ้าคลั่งไม่ลังเลเหมือนกับเพื่อนเก่า และพร้อมที่จะรับใช้ไทนี่อย่างเต็มที่ หลังจากกลับมาคณะตัวประหลาดได้ไม่นาน กลุ่มแวมไพนิสก็บุกมาชิงตัวดาเรน เกิดความวุ่นวายไปทั่วคณะ แคปลี่ต้องรีบพาดาเรนไปซ่อน พอถึงรุ่งเช้าเขาก็ต้องกลับเข้าโรง เมื่อเห็นแบบนั้นดาเรนก็เลยย้อนกลับมาคณะตัวประหลาด เอฟล่าบอกกับดาเรนว่ารีเบคก้าถูกจับตัวไป และพวกแวมไพนิสทิ้งท้ายว่าให้ดาเรนกลับบ้าน เมื่อกลับไปถึงก็พบกับจดหมายที่เขียนว่าให้ไปเจอกันที่โรงละคร หลังจากที่แคปลี่ตื่น ออกตาก็มาบอกกับเขาว่าดาเรนไปแล้ว เมื่อไม่มีทางเลือกแคปลี่ต้องสู้กับไทนี่ เขาเตรียมตัวพร้อมซื้อตั๋วเที่ยวเดียว เพราะไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไหม ส่วนดาเรนก็มุ่งสู่โรงละคร จุดเริ่มต้นสำหรับทุกๆอย่าง ณ ที่นั่นเขาพบกับสตีฟอีกครั้ง เพื่อนเก่าที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ครอบครัวและรีเบคก้าถูกจับเป็นตัวประกัน สตีฟมีข้อเสนอ เพราะมิสเตอร์ไทนี่อยากได้ดาเรนเข้าพวกด้วย ดาเรนต้องเลือกช่วยระหว่างครอบครัวหรือหญิงที่รัก ดาเรนไม่ตัดสินใจพุ่งเข้าไปซัดกับสตีฟ เพราะเขาไม่เคยดื่มกินเลย ทำให้ตนนั้นอ่อนแอกว่าสตีฟ ส่วนแคปลี่พร้อมกับมาดามออกตาก็บุกโรงละครเพื่อช่วยดาเรน ออกตาเป็นฝ่ายพ่ายให้กับสตีฟร่างแวมไพร์ ส่วนแคปลี่ก็ปะทะกับศัตรูเก่าอย่างเมอราฟ ทางด้านของรีเบคก้าก็ใช้หางวานอนให้เป็นประโยชน์แก้มัดเชือก รีบไปช่วยดาเรน เธอบอกกับเขาให้ดื่มเลือดเธอได้เลย เพราะถ้าหากเขาไม่ทำจะช่วยเหลือใครไม่ได้ ดาเรนไม่อยากทำ เพราะนั่นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำลายตัวตนที่เป็นมนุษย์ของเขา รีเบคก้าจึงตอบกลับว่าการเป็นมนุษย์นั้นไม่สำคัญว่าเขาจะอยู่ในฐานะไหน เพื่อไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายไปมากกว่านี้ ดาเรนจึงยอม ขณะที่แคปลี่กำลังจะพลาดท่าให้กับเมอร์ลาฟและสตีฟ ดาเรนก็มาช่วยเขาได้ทัน แคปลี่คว้ากริชแทงสวนเมอร์ลาฟ แต่แทนที่แคปลี่จะได้รับชัยชนะกลายเป็นว่าความตายของเมอร์ราฟจุดชนวนศึกที่พักรบมานานกว่าร้อยปีของแวมพานิสกับตัวประหลาด ทุกคนเป็นหมากที่มิสเตอร์ไทนี่วางไว้ แต่ถ้าไม่มีใครรู้เรื่องนี้นั่นเท่ากับว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้น ดาเรนพุ่งเข้าไปซัดกับสตีฟ แต่ถูกไทนี่ขัดขวาง มันยังไม่ถึงเวลาที่ทั้งสองจะมาตัดสินกัน ไทนี่ถอนกำลังกลับ ก่อนจะไปดาเรนบอกกับเพื่อนเก่า ว่าอย่าเลือกเส้นทางที่มืดมน สตีฟตอบกลับว่าทุกอย่างสายเกินแก้ ส่วนไทนี่ก็ร่ายคำสาปคืนชีวิตให้กับเมอราฟกลายสภาพเป็นคนแคระ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมพวกคนแคระถึงบูชาเขานัก มิสเตอร์ไทนี่ทิ้งท้ายว่าสักวันหนึ่งดาเรนจะต้องกลับไปหาเขา ประการสุดท้ายจงจำไว้ นายน่ะกระหายเลือดกว่าใคร ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เข้าสู่ยุคศึกระหว่างตัวประหลาดกับแวมไพนิส ดาเรนต้องบอกลาครอบครัวเป็นครั้งที่สอง โดยแคปลี่ลบความทรงจำของครอบครัวดาเรนทั้งหมด และตอนนี้ก็คงเหลือเพียงคณะตัวประหลาดเท่านั้นที่ต้อนรับดาเรน ในคืนนั้นกาฟเนอร์ก็กลับมาหาแคปลี่เพื่อแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ในที่สุดก็เปิดศึกจนได้ แม้ในตอนแรกดาเรนจะเฝ้าถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ แต่กลายเป็นว่าหลังจากผ่านเรื่องราวมากมาย คณะตัวประหลาดก็ไม่ได้แปลกแยกอีกต่อไป มันกลายเป็นครอบครัวใหม่ของเขาไปแล้ว สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Cirque du Freak Vampire Assistant เป็นหนังในปี สองพันเก้า แนวแฟนตาซีผสม dark นิดๆ โดยส่วนตัวเราชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นแนวแฟนตาซี เอ่อผสม dark นิดหน่อยที่ดูสนุกกว่าหนังแฟนตาซีหลายเรื่องในสมัยนี้ ถ้ามองในแง่ของตัวภาพยนตร์อย่างเดียวเนี่ย รู้สึกว่าเขาก็ทำออกมาดีนะ แต่มันอาจจะมีบางเนื้อเรื่องที่ทำให้ เอ่อ ตัวละครมันดูไม่มีมิติเท่าไหร่ อย่างเช่น ในเรื่องเนี่ยเล่าว่าดาเรนเนี่ยชอบแมงมุม แต่พอหลังจากที่ได้ไปอยู่คณะตัวประหลาดเนี่ยเขาแทบไม่ได้สนใจมาเลย หรือว่าไม่ได้มีฉากร่วมกับมันเลย มีแค่ไม่กี่ฉาก ตรงนี้นะคะมันทำให้ตัวละครเนี่ยดูไม่มีมิติเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่า เอ่อมีเนื้อเรื่องต่อกับตัวละครอื่นไปมากกว่านี้ พอเราไปดูประวัติของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันสร้างมาจากนิยายนะคะสามเล่มขายดีในช่วงยุคนั้นนะนะ ด้วยความที่มันเป็นนิยายเนี่ยมันอัดกันมาเนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยมันถูกตัดออกไป ตัวภาพยนตร์เนี่ยทิ้งท้ายไว้ว่าจะมีภาคต่อนะฮะแต่ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำภาคต่อแล้ว เพราะว่ารายได้ไม่ดีแล้วก็กระแสตอบรับจากแฟนนิยายไม่ดี เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่ามันยัดเยียดเนื้อเรื่องมากเกินไปแล้วก็ตัดตอนสำคัญออกไปหลายตอน ด้วยความที่มันรวมกันสามเล่มเป็นภาพยนตร์ในชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันก็ สร้างเนื้อหาออกมาได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่แต่โดยส่วนตัวนะคะถ้าเรามองเป็นภาพยนตร์เรื่องนึงไม่ได้รู้ประวัติอะไรมาเลยแล้วว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกนะแต่พอเราดูไปแล้วเนี่ยมันก็มีบางจุดที่ เอ่อมันติดตรงเนื้อเรื่องมันนั่นแหละมันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ในแง่ของตัวละครทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูเอ่อแบนๆไม่ค่อยมีหลากหลายอารมณ์สักเท่าไหร่นะคะติดเรื่องนี้นอกนั้นก็สนุกนะชอบภาพชอบสีชอบฉากต่อสู้นะคะทำออกมาได้ดีมากๆโดยส่วนตัวแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกนะคะดูเพลินไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่แฟนนิยายอาจจะไม่ชอบนะคะทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองไม่อาจตัดสินแทนผู้ชมได้นะคะอยากทุกคนลองไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็มนะคะเพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ